สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ฝาครอบหลังจานไฟของมีโอ ตัวนี้ใส่ออย สั่งมาจากมาเลก็จะเชื่อมปิดรูตรงนี้ เพื่อให้น้ำมันดูดจากข้างล่าง วิ่งเข้า ออยคูลเลอร์ แล้วมาเข้าเครื่อง คือรูข้างบนเนี่ย แล้วปัญหาก็คือ อันเนี้ยมันเป็นรูยาวๆ ถ้าไม่อุดตรงนี้ก็น้ำมันมันยังวิ่งทางเดิมได้ ส่วนหนึ่งมันอาจจะเข้าออยแหละ แต่ ผมว่าอุดดีกว่า เพื่อให้มันเข้าออยได้ 100% อย่างนี้ มันจะอยู่อย่างนี้ น้ำมันจะเข้าออย 100% เลยแบบนี้ แล้วก็ตัดปะเก็นใหม่ ของเดิมมันจะเป็นรูยาวๆ เนี่ยตัดใส่ของเดิม ถึงแม้เขาเชื่อมมามันก็น้ำมันยังวิ่งได้ วิ่งผ่านร่องข้างในได้ ใช้กาวอีพ็อกซี่อุดนะครับ กาว2ตัน อุดแล้วก็เอาเหล็กเอาใบมีดอะไรปาดก็ได้ให้มันเรียบๆ รอกาวแห้ง แล้วก็ตัดปะเก็นใหม่ เนี่ยปะเก็นใหม่ที่ผมตัด ปะเก็นใหม่ก็มาช่วยอุดอีกทีหนึ่ง มันจะเหลือช่องแค่เนี้ยน้ำมันให้น้ำมันวิ่งเข้าวิ่งออก จะประมาณนี้นะครับ